ครูชุมศิลป์สังคมันทร ครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการด้วยการเป็นครูศรียาภัย ตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกียรติยศและความภาคภูมิใจที่ได้รับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลข้าราชการครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของนักเรียนในโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัลข้าราชการครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น และมีผลงานดี หน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนศรียาภัย เป็นครูประจำวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสิบเอ็ด เป็นครูที่ปรึกษาชุมนุมลีลาศ เป็นผู้กำกับลูกเสือสามัญชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คติในการทำงาน ไม่ยอมแพ้ พัฒนาฝีมือ แก้เกม สู้ใหม่ อย่ากลัว ความรู้สึกที่มีต่อนักเรียนและโรงเรียนศรียาภัย นักเรียนเป็นผู้มีพระคุณส่วนหนึ่งของชีวิต ได้รับความช่วยเหลือจากนักเรียนมาก อาจจะเจตนาหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่จะได้รับรู้สึกชื่นชม ขอบคุณโดยส่วนตัวก็ประทับใจกับนักเรียนของศรียาภัยมาก เพื่อนแท้ของนักเรียนทำให้ครูพยองในความเป็นศรียาภัย ครูหวังเจ้าสร้างชื่อ วันเวลาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนให้โอกาส นักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกครั้ง ความเป็นศรียาภัยเลือดเหลืองแดง นักเรียนของเราเป็นนักเรียนที่น่ารักมาก แต่ความเป็นครูก็ต้องการให้นักเรียนได้ดียิ่งขึ้น อาจจะทำให้เหมือนบ่น อบรม แต่เวลาก็จะบอกว่านั้นคือความรักที่ครูมอบให้เธอ เธอคืออนาคตของโรงเรียน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
คุณครูว่าที่ร้อยตรีวัชรินทร์นพคุณ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครูด้วยการเป็นครูศรียาภัยตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เกียรติยศและความภาคภูมิใจที่ได้รับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลครูเกษตรดีเด่นจังหวัดชุมพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัลครูแกนนำแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ การปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนศรียาภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงปัจจุบัน เป็นครูสอนงานอาชีพสาขาเกษตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นหัวหน้ากลุ่มแผนและนโยบายฝ่ายบริหารงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นหัวหน้ากลุ่มลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปัจจุบัน เป็นหัวหน้างานสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อม ฝ่ายบริหารทั่วไป คติในการทำงานของหน้าที่ครู ทำงานให้ดีที่สุด ความรู้สึกที่มีต่อนักเรียนและโรงเรียนศรียาภัย ภูมิใจในตัวนักเรียนที่เป็นผู้ตั้งใจเรียน เป็นคนดี มีคุณธรรม กิจกรรมเก่ง
ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ
คุณครูวนิดาวิภาสศิลป์ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครูด้วยการเป็นครูศรียาภัย ตั้งแต่แรกเริ่ม เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เกียรติยศและความภาคภูมิใจที่ได้รับ รางวัลครูดีศรียาภัย ทำผลงานผ่านอาจารย์สองระดับเจ็ด โดยเขียนด้วยลายมือตนเองทั้งเล่ม ทำผลงานผ่านครูชำนาญการพิเศษ การปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนศรียาภัย เป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ เป็นหัวหน้าหมวดสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นคุณครูฝ่ายงานทะเบียนวัดผล คติในการทำงาน ทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด ความรู้สึกที่มีต่อนักเรียนและโรงเรียนศรียาภัย ดีใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมศรียาภัย ประทับใจกับทุกสิ่ง
เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ
คุณครูสุภสิน สิงหราชัย คุณครูคศระดับสอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต่อมาเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนศรียาภัย เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เก้า อายุราชการ สามสิบสอง ปี การปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนศรียาภัย เป็นคุณครูประจำวิชาทัศนศิลป์ สาระการเรียนรู้ศิลปะ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉันให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปากที่ยากเย็นเท่าไรจะขอทำให้สุดใจ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร แต่ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้